สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube ช่องของเชฟทิป Channel ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ มาตามเลขมงคล สมเด็จพระราชินีเสด็จสเปนนะครับ ถือว่าเป็นการเสด็จด้วยพระองค์เอง พระองค์เดียวเป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับ
นาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานปาลาเดมายอกา เมืองปาลา เกาะมายอกา ราชอาณาจักรสเปน โดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 8886 ใช้เวลาบินประมาณ 12 ชั่วโมง เพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบประเภท TP52 รายการ Porto Portal 52 Super Series Sailing Weeks ของรายการ TP52 Super Series 2024 มีนายโวสิทธิ์วรทรัพย์ เอกอัครราชทูตณกรุงมาดริด พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ครับจากภาพข่าวนะครับก็จะเห็นได้ว่า สมเด็จพระราชินีนะครับเสด็จถึงสเปนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูจากเนื้อข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่ามี ตัวเลขเกิดขึ้นหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับเลขข้างบันไดนะครับ1207นี่ก็เลขสวยทีเดียวนะครับ หรือว่าขณะที่พระองค์ท่าน เสด็จลง ถึงพื้นสนามบินที่สเปนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี ตัวเลขรถที่อยู่ด้านหลังนะครับ ที่พระองค์ท่านยืนอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นตัวเลข 11244 นะครับ เนี่ยนะครับตามภาพนะครับ หรือว่าจะเป็น เที่ยวบิน ที่พระองค์ท่านเสด็จไปนะครับ ก็จะเป็นเที่ยวบินของการบินไทย TG 8886 นะครับเลขสวยทีเดียวนะครับ 836 839 ได้นะครับ แล้วก็เลขทะเบียนรถนะครับที่มา เป็นทะเบียนรถที่พระองค์ประทับนั่งนะครับ เสด็จออกจากสนามบินนะครับ ก็จะเป็นทะเบียนนี้นะครับ 8744 นะครับ อันนี้ก็เป็นทะเบียนรถที่ทาง สถานเอกอัครราชทูตไทยนะครับ ที่สเปนนะครับ เตรียม ไว้ รับพระองค์ท่านนะครับ เสด็จจากสนามบินไปโรงแรมประทับนะครับ ก็จะเป็น 8744 นะครับ ซึ่ง ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ 8744 ก็อาจจะมองว่าเป็น 8724 ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า 4 2 ตัวก็อาจจะตีว่าเป็น 24 อย่างนี้นะครับ 8724 824 นะครับ 874 อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ เม็ดเดียว ส่วนทะเบียนรถนะครับที่มาส่งพระองค์ท่านที่สนามบินที่เมืองไทยนะครับ ก็ถือว่าต้องจับตามองนะครับทะเบียนนี้เพราะว่า ถือว่า เป็นการเสด็จออกนะครับเสด็จออก เราตีคำว่าออก เสด็จออกนะครับออกอาจจะออกจริงนะครับตรงนี้ นะครับก็ทะเบียนรถสวยทีเดียว 28795 นะครับ 28795 ระวัง7เป็น1นะครับระวัง7เป็น1ก็28195ได้อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ได้อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วทะเบียนก็คือ28795ก็อาจจะเป็น287 795 879 892 592นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ มีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น825อีกชุดหนึ่ง ลองดูแล้วกันนะครับว่าชอบชุดไหนหรือว่าจะเม็ดเดียวเลยก็คือ795เลย เชฟมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เป็นเลขมงคลที่น่าตามนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวก่อนนะครับ
28 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติสสทวท รวมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกร จารึกความกตัญญูต่อแผ่นดินเบญจกตัญญูตา ซึ่งสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสทวท ร่วมกับสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาสมาคมสตรีสัมพันธ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567
ครับจากภาพเหตุการณ์นะครับแล้วก็เนื้อข่าวนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี เสด็จทรงงานพร้อมกันสองพระองค์นะครับซึ่งก็ถือเอาว่า เป็นการเสด็จทรงงานนะครับขององค์ราชินีนะครับก่อนที่จะเสด็จไปที่ สเปนด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องราวของทะเบียนรถประทับนั่งนะครับเพราะว่า พระองค์ประทับทะเบียนนี้นะครับแล้วก็ ประทับอีกครั้งหนึ่งก็คือเช้าวันที่พระองค์ท่านเสด็จไปสนามบินก่อนที่จะเสด็จไปสเปนนะครับก็ใช้ทะเบียนเดียวกันนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว นะครับ28795นะครับ ลองตามดูแล้วกันนะครับงวดนี้อาจจะเป็นตัวเลขมงคลให้โชคงวดนี้นะครับ เอาละครับในช่วงท้ายก็มีเลขดังนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านก็รอตัวเลขแนวทางชุดนี้อยู่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้เข้าบ่อยนะครับใจมักกระจัดไปโลดนะครับหรือว่าหมาน้อยคอยรักนะครับ41งวด1สิงหานะครับแล้วก็16สิงหาให้82นะครับก็เข้ามาอย่างน้อยๆนี่ 2-3 งวดติดนะครับ สำหรับงวดนี้3ตัวบน2 3 7 2 3 8 2 4 7 2 4 8นะครับใจมักกระจัดไปโลดนะครับอันนี้เป็นชุด3ตัวนะครับ3ตัวฝากไว้เป็นแนวทางงวดนี้นะครับหลายๆท่านนี้ก็ ถามเชฟมานะครับว่า ฝากตามให้ด้วยนะครับสำหรับหมาน้อยคอยรักนะครับ สรุปบนกันหน่อยนะครับสรุปบน2ตัวบนนี้ก็เน้นไปที่37 38นะครับแล้วก็จะมีชุดรอง47 48นะครับ ในส่วนของ3ตัวนะครับก็2 3 7 2 4 7 2 3 8 2 4 8นะครับ ฝากเอาไว้2เรื่องราว2แนวทางนะครับรวมถึง ชุดเด่นล่างนะครับของ หมาน้อยคอยรักนะครับก็จะเป็น เม็ดเดียวนี่2772นะครับเม็ดเดียวเลย นะครับส่วนชุดเน้นเนี่ย26กับ27ส่วนชุดรองมี36กับ37นะครับที่ฝากเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับ1กันยายนนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเชฟลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้สวัสดีครับ